ชีวิต ของพวกเรานั้น ถ้าเราเปิดโอกาส ให้ตัวเราเอง พวกเรานั้น สามารถเลือก ที่จะทำดีได้ ทำชั่วได้ เพราะว่า ถ้าเราไม่รู้ว่า อะไรทำไปแล้ว มันเป็นความทุกข์ อะไรแล้ว ทำแล้วเป็นความสุข เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเรานั้น ลองเปิดโอกาส ให้ตัวเอง ได้สร้างคุณงามความดี ที่เรียกว่า บุญกุศลนั้น ให้เกิดขึ้นมี ภายในจิตภายในใจของพวกเรา เมื่อเราทำดีแล้ว ขอให้พวกเรานั้น ลองใช้ ปัญญาพิจารณาดูสิว่า สิ่งที่เราทำ ลงไปแล้ว ใจของเรานั้น จะมีความสุข หรือว่า เราสร้างความชั่ว ใจของเรานั้น จะมีแต่ความทุกข์ ลองทำกันดู ถ้าเราอยากจะรู้ว่า ทำอะไรแล้ว ใจเป็นสุข ทำอะไรแล้วใจเป็นทุกข์ เพราะอะไร ถ้าเรามาคิดดู ปัญญาของเรานั้น ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นถูกต้อง เราก็ต้องเชื่อว่า เราทำกรรมดีเราต้องได้ดี เราสร้างกรรมชั่ว ต้องได้ชั่ว และไม่มีอะไร ในโลกใบนี้ ไม่มีเสบียงใดทรัพย์สินใด ที่จะติดตามเราไปในภพในชาติหน้า หรือติดตามเรา เหมือนเงาตามตัวของเราได้ และสิ่งเหล่านั้น จะติดตัวเราไปได้ทุกที่ เท่ากับ บุญกุศล คุณงามความดี ที่พวกเรานั้น ได้สร้างได้ทำให้เกิดมี เพราะบุญมันเป็นของใครก็ของมัน เราให้คนอื่น อนุโมทนาบุญได้ แต่เขาก็ไม่ได้เต็มร้อย เหมือนกับเรา ที่ลงมือทำเอง ขอให้พวกเรานั้น อย่าปล่อยให้วันเวลากลืนกินชีวิตเราไปวันหนึ่งวันหนึ่ง โดยไม่เกิด ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย ขอให้เราลองพิจารณาดูว่า เราจะอยู่ มีลมหายใจ อยู่บนโลกใบนี้ ได้อีกสักกี่ปี กี่เดือน กี่วัน พอผลสุดท้ายแล้ว ความตายนั้น มันก็มาเยือนเราอย่างแน่นอน ถ้าความตายนั้น มันมาเยือนพวกเราอย่างแน่นอนแล้ว ขอให้เรานั้น คิดให้เป็น คิดให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเราเอง ว่าเรานั้น จะได้อะไร ติดตามตัวเราไปได้บ้าง ขอให้เราคิดว่า เรามีโอกาส ได้เกิดเป็นคน ได้เกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเราไม่สร้างคุณงามความดี ไม่สร้างบุญกุศล ติดตัวเราไปนั้น เราก็จะเกิดมา แบบมือเปล่า ไปก็ไปมือเปล่า โดยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ในการเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นแล้ว การเป็นมนุษย์เราต้องยกใจของเราให้สูง ถ้าใจของเราสูง มีคุณธรรมความดี นี่แหละจึงจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ที่แท้จริง